โอเค ต่อไปเราลองมาใช้ตัว Rocker หรือว่า Rope Grab นะครับในการ ขึ้นลงทางลาดชันนะครับเนาะย้ำว่าเป็นการขึ้นลงทางลาดชันนะไม่ใช่ แนวดิ่งนะครับเนาะลาดชันลองดูนะครับ เราใส่ตัว rocker เข้าไปนะครับ ประมาณนี้ ท่านจะใช้ rocker 2ตัวก็ได้นะครับไม่ได้ว่ากันนะครับแล้วแต่ผมขออนุญาตใส่ safe ตัวนี้แล้วกันนะเพื่อความดูดีเนาะเห็นไหมครับมีการ test ว่าใส่ถูกไหมโอเคเนาะตัวนี้ก็คงเป็น safe เหมือนเดิมนะเนาะพี่จะใช้ rocker 2ตัวก็ได้ครับไม่ได้ว่ากันนะครับเนาะตอนที่เราจะลงเห็นไหมครับนี่ฮะคลายตัวมานิดนึงแล้วก็เลื่อนลงถ้าเกิดผิดพลาดก็ยังล็อกอยู่เห็นไหมฮะแต่เราจะต้องจับประคอง ถูกไหมแล้วก็หักมุมโอเคไหมฮะลงมาลักษณะนี้นี่ฮะ แบบนี้เลย ค่อยๆลงฮะเห็นไหมฮะนี่ประมาณนี้ค่อยๆลงนะฮะจับเชือกแต่ถ้าเกิดผิดพลาดฮะเห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะดึงล็อกเราไว้นะครับเราสามารถทำงานจุดนี้จุดนี้ก็ได้ โอเคไหมฮะเนาะแล้วเราก็ลงไปทำงานเหมือนเดิมนี่ครับ แต่ถ้าเราอยากขยับขึ้นครับเห็นไหมฮะ จับเชือกแล้วก็ดึงสวนทางกันคล้ายๆกับตัว work position ใช่ไหมครับเนี่ยฮะจับแล้วก็สวนทางกัน นะครับขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนลงก็เหมือนเดิมครับหักไม่ให้ล็อกครับมาเรื่อยๆครับ ยังคงได้ใช้พละกำลังอยู่นะครับเพราะว่าไม่ใช่อุปกรณ์โรยตัวนะครับเนาะ ลงมาเรื่อยๆครับนี่ขยับเชือกไป ลงมาเรื่อยๆครับจับ นะครับโอเคเลื่อนลงมาได้หน่อยนึงนะครับลงมาทำงานหน่อยนึง ลงมาเรื่อยๆนะครับนะฮะขยับมาเรื่อยๆถึงจุดทำงานอีกก็สามารถที่จะทำงานได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับเนาะแล้วก็ลงไปต่อครับ ลงไปต่อเนื่องเลยนะครับเนาะ สำคัญคือห้ามกำไว้ลักษณะนี้ครับแล้วก็ปล่อยเพราะเขาจะไม่ล็อกนะฮะ ถ้ากำไว้อย่างเงี้ยเราไม่ปล่อยเลยนะฮะ เห็นไหมเขาไม่ล็อกนะเราก็ต้องปล่อยบ้างเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดผิดพลาดเขาก็จะล็อกเรานะครับโอเคนะ ลงมาถึงพื้นครับ อันนี้คือวิธีการใช้งาน rocker ในการที่จะเป็นตัว safe ขึ้นลงในแนวลาดชันนะครับโอเคครับ